เมื่อตัวฟรีมันยังแลกไม่ได้ก็เอาตัวนี้ไปเล่นก่อนเลยรีวิว Vinicius Junior การ์ดเขียวครับ โดยวินิซิอุสร่างนี้มาพร้อมกับสไตล์ Prolific Winger จะเป็นปีกธรรมชาติครับเล่นได้ปีกขวาครับแล้วก็ปีกต่ำแล้วก็กองหน้าเลยนะถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะและข้างหลังที่โดดเด่นของร่างนี้จะเป็นเรื่องของการส่งบอลครับถือว่าให้มาสูงมากเลยนะสำหรับวินิซิอุสครับถือว่าเป็นร่างที่สูงที่สุดของวินิซิอุสแล้วนะการส่งบอลครับส่งสั้นส่งไกลนะส่วนข้างหลังอื่นก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลการไปกับบอลครับรวมถึงความเร็วก็พอมีครับแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะร่างนี้ ส่วนคนที่เล่นไม่คล่องมือก็แนะนำให้ไปยืนหน้าคู่นะถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นเลยนะ แต่ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ของเขาไม่คมนะ ส่วนสกิลติดตัวที่ให้มานี่มี super sub ด้วยนะถือว่ามาลงครึ่งหลังเป็นทีเด็ดได้เลยนะ รวมถึงร่างที่มี pinpoint crossing ครับ แต่เสียดายไม่มีสกิล long range curler นะครับผมสำหรับปีกนี่ผมว่าไม่มีสกิลนี้เล่นยากหน่อยนะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นวินิซิอุสนะถือว่าเป็นตัวที่แบบมีความเร็วครับ แต่ว่าไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดเลยมากนะแต่ความพลิ้วก็พอมีครับ ไม่ได้แบบพลิ้วอะไรขนาดนั้นครับ ถือว่าเป็นร่างที่แบบส่งบอลดีที่สุดของเขาในร่างนี้ ส่วนการจบสกอร์ก็ถือว่าโอ้โหถือว่าไม่ค่อยดีทุกคน ต้องเน้นๆหน่อยเวลาเราจะยิงอ่ะความพลิ้วความคล่องตัวก็พอมีครับ ส่วนคนที่มีร่างวินิซิอุสร้อยสองกลิ่น booster นะคือร่างที่โหดที่สุดของเขานะสำหรับการ์ดเขียวนะทุกคนคือแบบจบสกอร์คมแล้วก็วิ่งไวด้วยนะร่างนี้ก็ถือว่าใครที่ยังไม่มีก็พอใช้ได้ครับทุกคน แต่โดยรวมก็ถือว่ามาเป็นตัวสำรองได้ครับ ถ้าจะเอาไปยืนปีกนี่แนะนำตัวร่างฟรีมากกว่านะจะให้แลกวันที่ สามสิบ ครับ ใครที่สนใจคลิปนี้ขอให้แลกร่าง Vinicius Junior ได้ก่อนใครสวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.